สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพพระธรรมธีรราชมหามุนี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมธีรราชมหามุนีซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบห้า ปีพรรษา หกสิบสาม พระธรรมธีรราชมหามุนีมีนามเดิมว่าเที่ยงชูกระโทกเกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่จังหวัดนครราชสีมา หลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดสมราย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้ไปเรียนที่วัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม และได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ที่วัดบ้านดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา หลังจากจำพรรษาอยู่สองปี ได้กลับมาที่วัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อศึกษาพระธรรมบาลี จนสามารถสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นพระนักการศึกษา วิทยากรเผยแผ่อบรม และพระธรรมกถึก เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดระฆังโฆสิตาราม กรรมการตรวจบาลีสนามหลวง และธรรมสนามหลวง และเป็นผู้อำนวยการอภิธรรม มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยวัดระฆังโฆสิตาราม รวมทั้งเป็นพระนักปกครอง ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัด พระธรรมธีรราชมหามุนีมีความสามารถในการเขียนกวีธรรมสาธก หรือกลอนธรรมะ มีผลงานเป็นจำนวนมากที่สร้างชื่อเสียงเป็นคติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ยังเป็นพระผู้ใหญ่ที่ได้รับการยกย่องว่ามีจริยวัตรงดงาม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเคารพนับถือจำนวนมาก
องคมนตรีนำนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล ทัศนศึกษานิทรรศการศรีสุวรรณภูมิบนเส้นทางสายไหมทางทะเลที่จังหวัดสงขลา ที่หอศิลป์สงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการศิลป์สุวรรณภูมิบนเส้นทางสายไหมทางทะเลซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิสงขลาเมืองเก่าหอศิลป์สงขลามหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยทักษิณและเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปวัฒนธรรมและภูมิศาสตร์ของดินแดนสุวรรณภูมิที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เรียกว่าอินโดจีนอายุราว สองพัน ปีเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเลที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าและศิลปวัฒนธรรมที่เก่าแก่ถ่ายทอดผ่านผลงานศิลปะ สิบแปด ผลงานจาก สิบแปด ศิลปินทั่วประเทศในรูปแบบศิลปะร่วมสมัยเชิงวิชาการ โอกาสนี้องคมนตรีได้นำนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูลทัศนศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และงานศิลปะประยุกต์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและสามารถต่อยอดเป็นงานศิลปะต่างๆอาทิผลงานลบเลือนและจดจำแผนที่เป็นการวาดลายเส้นด้วยสีชอล์กบนกระดานดำสร้างแรงบันดาลใจจากแผนที่ปโตเลมีผลงานเสียงสะท้อนจากวัฒนธรรมและจัดแสดงสื่อผสมแรงบันดาลใจจากกลองมโหระทึกเขาแก้วจังหวัดชุมพรโบราณวัตถุที่สำคัญของดินแดนสุวรรณภูมิและผลงานเหล็กทำสีอะคริลิกกระจกเงาแรงบันดาลใจจากพระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปะศรีวิชัยเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยที่ยังความสมบูรณ์สวยงามที่สุดสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆอาทิการบรรยายพิเศษสุนทรียศาสตร์ศิลปะและความเชื่อมโยงการเขียนภาพมโนราและการแสดงชุดกลองหลากหลายวัฒนธรรมและการเขียนภาพมโนราซึ่งจะนำไปจัดแสดงใน แปด พื้นที่รอบเมืองเก่าสงขลาผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยกเว้นวันจันทร์และอังคาร
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานแบบลายผ้าผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเพื่อเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้านำไปต่อยอดตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ที่โรงแรม The Actini Hotel A Luxury Collection Hotel Bangkok เขตปทุมวัน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา แก่ผู้ราชการจังหวัด และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งลายผ้าพระราชทานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและพระราชทานในโอกาสที่เสด็จไปทอดพระเนตรกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของโครงการศิลปาชีพและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากผ้าขิดลายสมเด็จที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานแก่ราษฎรอันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยแต่ละลวดลายมีความหมายที่ลึกซึ้งแสดงถึงความตั้งพระทัยมั่นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าของพระองค์ในการฟื้นคืนภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดิน